คลิปนี้ทำให้คนจารึกคลิปนี้ทำให้คนจดจำว่าวัตถุมงคลเหรียญนี้นะครับหรือว่ารุ่นนี้รวยชนะจน99เนื้อเงินหน้ากากทองคำหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมเคยปล่อยให้ผู้ที่ศรัทธาบูชากันในมูลค่า 85,000 ยังจำกันได้ไหมครับกับหมายเลขโค้ดเลข8นะกับราคานี้มูลค่านี้สุดยอดนะครับสมการรอคอยเพราะอะไรนะครับถึงคนถึงบูชาราคาขนาดนั้นนะหนึ่งเลยนะครับบอกได้เลยว่าความศรัทธานะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับความชอบส่วนบุคคลแล้วกันนะครับนี่คือความคมของเหรียญนะสร้างขึ้นมานะครับจุดประสงค์นี่แบบตั้งใจทำให้คนที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เอาไปบูชาเพื่อจะความเชื่อว่าจะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะครับป้องกันภัยคุ้มแคล้วคลาดนะครับช่วยเหลือในยามที่ จำเป็นนะนี่คือเหรียญนะครับรวยชนะจน99ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะแต่วันนี้นะครับผมมีข่าวดีมาบอกนะ ไม่อยากจะสัมผัสกับราคา 85,000 เพราะว่า ไปไกลแล้วเอื้อมไม่ถึงนะครับคนลากยาอย่างเรานะอย่างผมเนี่ยไม่สามารถเอื้อมถึงได้แน่นอนนะครับเหมือนกันกับทุกคนวันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะนี่นะครับรุ่นที่คนรอคอยมาถึงแล้วนี่นะ สุดยอดไหมครับ นี่คือ ภาพนะครับภาพตัวอย่างในการ ให้ชมนะรุ่นนี้นะครับได้เข้าพิธีการ ปลุกเสกวาระแรกไปแล้วนะส่วนการจะปลุกเสกกี่วาระอันนี้ ติดตามไว้นะครับรอรับชมกันนะ ภาพเหตุการณ์แบบนี้ให้ดูไม่เยอะนะครับนี่คือหลวงพ่อพัดนะครับได้พรมน้ำมนต์นะภาพหลักฐานเห็นไหมนะครับเขายังเขียนไว้เลยนะครับบอกว่ารวยชนะจน100 ปีนะครับรวยทรัพย์อนันต์100 ปีเข้าพิธีการปลุกเสกใหญ่ในวันเกิดหลวงพ่อนะร่วม12เกจิวาระดีครับนี่นะครับปลุกเสกในวันเกิดของหลวงพ่อด้วยแล้วก็มีเกจิ12เกจิมาปลุกเสก ความขลังความศรัทธามีให้แน่นอนครับวัตถุมงคลรุ่นนี้บอกได้เลยนะว่า เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเตรียมใจพบเจอกันแน่นอนหลายคนบอกว่าคุณผศินอยากจะสัมผัสยังไงนะครับกับ ราคา ในการจองนะครับการจองแบบไหนหลายคนเข้าไม่ถึงวันนี้ติดตามผมไว้นะครับผมจะเอาข่าวดีมาบอกแน่นอนนี่คือรวยชนะจน99หน้าตาเป็นแบบนี้คมชัดแบบนี้สุดยอดไหมแล้วก็พิธีรวยชนะจน99ทำไมคนถึง ตามหาอย่างนั้นนี่นะคนตามหากันนะครับนี่คือพิธีการมอบนะครับปัจจัยให้กับหลวงพ่อนะครับเพื่อที่จะเอาไปบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปนั่นเองนะนี่นะครับทีมงานผู้สร้างทีมงานนี้บอกได้เลยว่าเขาตั้งใจทำเหรียญวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้บูชาเนี่ยก่อนจะออกมาเป็นเหรียญเขาพิถีพิถันได้ปรึกษาทีมงานแล้วก็ได้ทำการออกแบบแล้วก็ได้สอบถามเขาเป็นผู้สร้างนะครับเขาเป็นผู้ศรัทธาเขาเป็นผู้สะสมนะเขาก็เลยทำหรือว่าคิดโจทย์ว่าสร้างพระยังไงนะครับให้ผู้ที่ เช่าบูชาเนี่ยนะได้ สมน้ำสมเนื้อสมราคาสมมูลค่าสมที่ศรัทธาอยากจะได้วัตถุมงคลรุ่นนี้ไปนะครับเขาได้ ตีโจทย์ออกมาเรียบร้อยแล้วถึงได้เป็นรุ่นรวยชนะจน99และต่อไปเนี่ยคือรวยชนะจน100ปี อลังการแน่นอนครับอลังการงานสร้างแน่นอนผมเชื่อว่านะครับปรากฏการณ์ใหม่จะเกิดขึ้นกับรุ่นรวยชนะจน100ปีกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับผมศิลป์อินดี้วันนี้ขอ ลาไปด้วยนะเหรียญวัตถุมงคลรุ่นนี้สวยๆรวยชนะจน100 ปี
เดินทางมาไกล มาด้วยใจ ล้วนล้วนมาที่วัดห้วยด้วน มาพึ่งบารมีองค์หลวงพ่อพัด ใครมีเรื่องร้ายเข้ามาให้หลวงพ่อเป่าปัด ชีวิตจะได้ไม่ขัด หลวงพ่อพัดบันดาล พร คล้องเหรียญที่คอใส่เลสที่ข้อมือขวา10 นิ้วกราบก้มวันทาแล้วรับน้ำมนต์ที่ท่านพรมให้ ทุกคนที่มาจงแคล้วคลาดปลอดภัย เดินทางขึ้นเหนือกลางใต้ให้ปลอดภัยถึงที่หมายทุกคน